ตอนที่ 2 การตั้งค่าหน้ากระดาษ การแบ่งคอลัมน์ เพื่อเตรียมการสร้างแผ่นพับ การสร้างแผ่นพับด้วย Microsoft Word 2007 อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเปิดโปรแกรม Microsoft Word ขึ้นมา หลังจากนั้นก็ สร้างเอกสารขึ้นมา 2 หน้าค่ะ ค่ะ เมื่อได้เอกสารมา 2 หน้าแล้วนะคะ กำหนดหน้ากระดาษให้เป็นแนวนอนค่ะ ไปที่ คลิกแถบเค้าโครงหน้ากระดาษ การวางแนว ก็เลือกแนวนอน ค่ะ เราจะได้หน้ากระดาษที่เป็นแนวนอนนะคะ ต่อไปนะคะ การกำหนดระยะขอบหน้ากระดาษนะคะ คลิกที่แถบเค้าโค้งหน้ากระดาษ ระยะขอบ ค่ะ แล้วก็ให้เลือก ล่างสุดเลยค่ะ ระยะขอบแบบกำหนดเอง ต่อไปนะคะ กำหนดระยะขอบทั้ง 4 ด้านค่ะ ให้เท่ากันนะคะ แล้วก็กดตกลงค่ะ ต่อไปนะคะ กำหนดคอลัมน์ออกเป็น 3 คอลัมน์ค่ะ คลิกที่แถบเค้าโครงหน้ากระดาษ ไปที่คอลัมน์ แล้วก็ไปที่ 3 คลิกเลยค่ะ หน้ากระดาษของเรานะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ถ้าเราไม่เห็นเส้นนะคะ เราก็มากำหนดเส้นนะคะ ให้หน้ากระดาษคลิกที่ปุ่ม Office ไปที่ตัวเลือกของ Word เลือกตรงแถบเมนูตัวเลือกขั้นสูง และให้เลือกว่า คลิกเลือกช่องแสดงขอบเขตข้อความ แสดงขอบเขตข้อความ แสดงขอบเขตข้อความค่ะ ติ๊กให้เป็นรูปเครื่องหมายถูกสีเขียว แล้วก็กดตกลง ค่ะ เราจะเห็นว่า หน้ากระดาษของเราแผ่นพับนะคะ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ส่วนค่ะ ค่ะ เมื่อเราตั้งค่าหน้ากระดาษและแบ่งหน้ากระดาษออกเป็น 3 คอลัมน์ จำนวน 2 หน้าเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้ เอกสารทั้งหมด 2 หน้า คือหน้าที่ 1 กับหน้าที่ 2 หน้าที่ 1 นะคะ จะเห็นว่าหมายเลข 1 ที่อยู่คอลัมน์ที่ 3 ขวามือสุดนะคะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนของหน้าปกของแผ่นพับค่ะ และ เนื้อหาหรือว่าข้อความ หน้าแรกของแผ่นพับนะคะ จะไปเริ่มที่หน้า 2 ต่อด้วยหน้า 3 ต่อด้วยหน้า 4 ต่อด้วยหน้า 5 และจบด้วยที่หน้า 6 ค่ะ